สวัสดีค่ะ Happy Halloween นะคะ เนื่องในวันฮาโลวีนก็เลยอยากมาแบ่งปันประสบการณ์หลอนๆที่เกิดกับตัวเองสมัยที่เรียนปริญญาตรีมอ.หาดใหญ่นะคะ ตอนนั้นก็มาอยู่หอพักภายในมอได้ประมาณ 1 เดือนนะคะ มีอยู่วันหนึ่งเราปวดปัสสาวะตอนตีสอง ก็ตอนนั้นไม่กล้าปลุกเมดนะคะ ทุกคนหลับหมดแล้ว ก็เลยต้องมาเข้าห้องน้ำคนเดียว ห้องที่เราพักกับห้องน้ำเนี่ยห่างกันประมาณ 6 ห้อง ในช่วงระหว่างที่เดินไปนะคะ ก็คิดว่า ถ้าเกิดมีใครมาอาบน้ำมีใครมาเข้าห้องน้ำช่วงนี้ก็ดีเนาะ คืออยากมีเพื่อนนั่นแหละ ไม่อยากไปเข้าห้องน้ำคนเดียวนะคะ เดินไปก็คิดไป ก็พอผ่านไปเป็นห้องที่ 5 นะคะ เราก็หันกลับมา หันหลังกลับมาเพื่อว่า อยากรู้ว่ามีใครมาเข้าห้องน้ำไหมนะคะ ก็เห็นจริงๆ มีอยู่คนนึงนะคะ เราไม่แน่ใจว่าเขาออกมาจาก ห้องตรงข้าม หรือว่าห้องเยื้องๆกับห้องเรานะคะ แต่เหมือนกับว่าเขาน่ะออกมาจากกำแพง แต่ตอนนั้นก็คิดว่าเราคงตาฝาดนั่นแหละ เพราะว่ามันเป็นช่วงตีสองเนาะ แอบดีใจมากกว่าที่ว่าโอเคเรามีเพื่อนแล้วนะคะ ก็หันกลับไปทางห้องน้ำต่อ และก็ภายใน 2 วินาทีนะคะ เราก็หันกลับไป คืออยากรู้ว่าเขาอะเดินมาถึงไหนแล้วนะคะ แต่ช่วง 2 วินาทีที่เราหันกลับเนี่ย เขาก็อยู่ห่างจากตัวเราแค่ 1 ไม้บรรทัดนะคะ เราก็ ก็แปลกใจนะคะ ว่าทำไมเขาเดินเร็วจัง แล้วก็ที่หน้าเขาเนี่ยมันโล่งไปหมดเลย ไม่มีตาคิ้วปากจมูกอะไรใดๆนะคะ แต่เราก็คิดว่า น่าจะ เบลอๆนั่นแหละตีสอง เราก็คงเบลอๆเองนั่นแหละ ก็ยังไม่ได้คิดอะไรนะคะ ก็มุ่งหน้าไปที่ห้องน้ำต่อ แต่พอจะถึงห้องน้ำเนี่ย เขาก็แซงเราเข้าไปเลยนะคะ แต่ช่วงที่เขาแซงเนี่ย มันก็จะคือเหมือนจะเป็นลมวูบใหญ่ แล้วลมวูบใหญ่เนี่ย พอผ่านตัวเราไปปุ๊บ ประตูห้องน้ำต่างๆที่อยู่ข้างในนะคะ มันก็จะดังแบบเป็นโดมิโน ก็คือ ปัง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 ไปเลยนะคะ เราก็ คิดว่าทำไมเขาเสียมารยาทจัง เราก็เลยมองไปที่ห้องน้ำนะคะ มองไปตรงฝั่งที่มันเป็นกระจกบานใหญ่ไว้สำหรับแปรงฟันแล้วก็ซักผ้านะคะ ตรงนั้นก็ไม่มีใครนะคะ เราก็เดินไปห้องที่มันเป็น ห้องอาบน้ำกับห้องที่ทำธุระส่วนตัวนะคะ ตรงห้องทำธุระส่วนตัวเนี่ย มันก็คือประตูเปิดทั้ง5ห้อง ไม่เห็นใครนะคะ ทีนี้ไอ้ห้องที่เป็นห้องอาบน้ำเนี่ย มีอยู่2ห้องที่ปิดอยู่ เราก็จิ้มห้องแรกที่ปิด ก็เปิดไปก็ไม่มีคนนะคะ ไม่มีใคร เราก็เลยไปจิ้มอีกห้องนึง ก็เปิดได้นะคะ ก็ไม่มีใครอีก ทีนี้ก็เอาละ สติก็กลับมาแล้วนะคะ ก็คิดว่า <laughs> น่าจะโดนแล้วแหละ ทีนี้สมองก็เลยประมวลทุกอย่างเลยนะคะ ว่าเขาก็ออกมาจากกำแพงนะ แล้วก็ภายใน2วินาทีก็มาถึงตัวเราแล้วนะคะ แล้วก็ใบหน้าเขาก็โล่งไปหมดเลยนะคะ แล้วช่วงที่ผ่านประตูตรงเป็นประตูแรกของห้องน้ำเนี่ย ถ้าคนที่เข้ามาพร้อมกัน2คน แขนมันน่าจะชนกันนะคะ อันนี้ก็คือเป็นแค่ลมวูบใหญ่ผ่านไป ไม่ได้มีเนื้อมาสัมผัสกันเลยนะคะ ก็ถึงตอนนั้นก็เลยท่องนะโม ท่องนะโม แล้วก็ทำธุระส่วนตัวนะคะ แล้วก็ปฏิญาณว่าจะไม่ขอเข้าห้องน้ำเกินเที่ยงคืนอีกเลยนะคะ ทางที่ดีที่สุดก็สัก4ทุ่ม5ทุ่มนะคะ ก็มาคิดว่าเขาน่าจะมาดีนั่นแหละ เขาใจดี เขาหวังดี เพราะว่าเราในระหว่างที่เดินมาเราก็คิดตลอดว่าถ้าเกิดมีเพื่อนมาด้วยก็คงดีนะคะ เขาก็เลยมาส่งแค่ที่ประตูห้องน้ำแล้วก็ไปนะคะ ถือว่าใจดีมาก <laughs> ก็อันนี้ก็เป็นประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ส่วนตัวเชื่อว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริง วิญญาณมีจริงนะคะ อันนี้ก็แล้วแต่วิจารณญาณส่วนตัวแล้วก็ประสบการณ์ส่วนตัวนะคะ ยังไงก็สุขสันต์วันฮาโลวีน สวัสดีค่ะ ขอบคุณที่เข้ามารับฟังนะคะ